ซดน้ำจักโกก่อนพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งเมืองไทยและก็ฝั่งต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้มาเจอกับแนนกับรายการกับข้าวต่างแดน by Nanny เนาะจ้า อยู่ประเทศอังกฤษ มื้อนี้แนนได้ตำบักหุ่งปิ้งไก่ค่ะจ้า สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้าพี่น้องจ้า ส่วนผักแนนก็มีถั่วฝักยาว ผักช้อยนะจ้า กะหล่ำปลี ผักกาด มะเขือลายกบ แรดิช แล้วก็สะระแหน่ ขาดบ่ได้ก็ตริง ข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเหนียว 10 บาทจ้า มื้อนี้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะจ้า ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาลงมือกินกับแนนเด้อนะจ้า หิวข้าว คาแต่เว้าพี่น้องจ้า ข้าวหาแต่นึ่งแล้ว ไก่ก็หาแต่ย่างแล้ว <laughs> มาพี่น้องมา ตำบักหุ่งข้าวเหนียวปิ้งไก่นี่มันสุดยอดเลยจ้ะ อาหารบ้านเฮา ป๊าด พี่น้อง นัวคักคักจ้ะ <laughs> นัวปลาแดก อันนี้อันน้ำมันเด้อจ้ะ น้ำมัน <laughs> น้ำมันทามือ ข้าวติดมือจ้ะ นี่พี่น้อง ของดีอีกแล้วจ้ะ <laughs> สีกอีกก่อน <laughs> นี่ข้าวเหนียว อุ้ย สุขใดจะเท่าได้กินปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ใส่ไปสองตอนจ้ะ สองตอนปลากะดีจ้ะ หนังไก่ของมัก <laughs> กินยามใดก็แซ่บ ตำยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งนะ เม็ดกระถินแกะแนนเบิดพอดีจ้ะมื้อนี้ ดีใจหลายได้เม็ดกระถินแกะ หิวข้าวจนมือสั่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อนี่หิวแต่ข้าว โอ้ย ไก่ย่างฮ้อน นายแฮงจ้ะ นายข้าวติดมือ จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> ซดน้ำจักโกก่อนพี่น้อง ตอนปลาแดก นัว นัวแฮง ซดฮอดน้ำพี่น้องจ้า นี่ฉีก ข้าวเหนียวคุยบัดนี้ ฟิน ขาดปลาแดก 2-3 มื้อนี่สิลงแดงโลดพี่น้อง ถ้าได้ขาดเด้อจ้ะ ถ้าได้กินปลาแดกนี่มีแฮง มีแฮง มะเขือก็อ่อนคักคัก สิอ่อนน้ำตำบักหุ่งพี่น้องจ้า นัวคักอีหลีจ้า บ่ให้นัวจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อูมามิลงว่าซั่น แถมน้ำปลาแดกเขาเจ้าก็ใส่อูมามิอยู่แล้วเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า แนนลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย